วงการ AV สะเทือน กรณีติดเชื้อ HIV ในอเมริกา สะท้อนมาตรฐาน AV เอเชีย อูเมิ่งเมิ่งชี้ชัด เรียกได้ว่าวงการหนังผู้ใหญ่ AV ต้องเจอกับข่าวใหญ่ที่ทำให้สะเทือนกันไปทั้งโลก เมื่อมีรายงานว่านักแสดง AV ในสหรัฐถูกตรวจพบว่าติดเชื้อ HIV ส่งผลให้บริษัทผู้ผลิตหนังโป๊ในลอสแอนเจลิสต้องหยุดถ่ายทำทุกกองทันทีอย่างน้อย สิบสี่ วันเพื่อควบคุมความเสี่ยง เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทั้งวงการต้องหันมาทบทวน หนึ่งในคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นก็คือ อูเมิ่งเมิ่ง อูเมิ่งเมิ่ง ดารา AV ชื่อดังของไต้หวัน ที่ปัจจุบันไม่ใช่แค่เป็นนักแสดง แต่ยังกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้าน sex positive พูดตรง พูดแรง และชอบเปิดเผยเบื้องหลังในวงการแบบไม่กักจนแฟนๆ ให้ฉายาว่าเป็น AV Queen แห่งไต้หวัน มุมมองจากอูเมิ่งเมิ่ง เธอเปิดเผยผ่าน Threads ว่าแม้การถ่ายทำในอเมริกาจะหยุดลง แต่ระบบการตรวจสุขภาพของวงการ AV ฝรั่งเข้มงวดกว่าญี่ปุ่นและเอเชียหลายเท่า หนึ่ง. นักแสดงทุกคนต้องตรวจสุขภาพทุก สิบสี่ วัน สอง. ค่าตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือราว หกพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท สาม. หากอยากได้ผลตรวจแบบด่วนต้องจ่ายเพิ่ม สี่. ผลตรวจครอบคลุมโรคหลายชนิด เช่น HIV ซิฟิลิส หนองใน เป็นต้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหนัง AV ฝรั่งส่วนใหญ่ถึงไม่ใส่ถุงยาง เพราะเชื่อมั่นในระบบตรวจที่ถี่และรัดกุม เมื่อเทียบกับเอเชีย โดยเฉพาะไต้หวัน อูเมิ่งเมิ่งยอมรับตรงๆว่ามาตรฐานฝั่งเอเชียยังตามหลัง โดยเฉพาะในไต้หวันที่นักแสดงชายมักตรวจสุขภาพเพียง หนึ่งถึงสาม เดือนต่อครั้ง และโฟกัสแค่โรคหลักๆ เช่น HIV หนองใน ซิฟิลิส และ HPV เท่านั้น ซึ่งก็ทำให้หลายคนกังวลถึงความปลอดภัยในระยะยาว อูเมิ่งเมิ่งจากสาวไต้หวันสู่ไอคอน AV สิ่งที่ทำให้เสียงของเธอมีน้ำหนักคือ ตัวตนของอูเมิ่งเมิ่งเองที่เลือกเดินเข้าสู่วงการด้วยความสมัครใจ เธอมาพร้อมภาพลักษณ์สาวไต้หวันหน้าหวาน ผิวขาวหุ่นเพรียว แต่กลับเต็มไปด้วยความกล้าและความมั่นใจ ไม่ต่างจากฮ่องกงดอลแต่ในเวอร์ชั่นของไต้หวัน อูเมิ่งเมิ่งเธอไม่ได้เป็นแค่นักแสดง แต่ยังเป็นกระบอกเสียงเรื่องเพศ กล้าเล่า กล้าตอบ กล้าแฉวงการ ทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจแฟนๆ ทั้งในจีน ญี่ปุ่น และฝั่งตะวันตก กรณีนี้ไม่ใช่แค่ข่าวนักแสดงติดเชื้อ แต่เป็นสัญญาณเตือนวงการ AV เอเชีย ว่าควรจริงจังกับมาตรฐานความปลอดภัยมากขึ้น เพราะแม้จะมีเสน่ห์ในแง่ความเร่าร้อน ความสมจริง แต่ถ้าขาดระบบตรวจที่เข้มงวดก็อาจสร้างความเสี่ยงที่สะเทือนทั้งวงการได้ และสำหรับอูเมืองเมือง เธอก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ใช่แค่การขายความเซ็กซี่บนหน้าจอ แต่ยังกลายเป็นเสียงที่คนและคนนอกวงการต้องฟัง นี่คืออีกหนึ่งวงใน AV ที่ Dr.คลายจุดนำมาฝาก รับรองว่าข่าวนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะวงการผู้ใหญ่ทั่วโลกกำลังจับตามองกันอยู่ทุกฝีก้าว
ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันที่บ้านเขียวนะครับ